ขั้นตอนแรกนะจ้ะ เราก็สิหั่นสบู่เบนเนตจ้ะ ให้เป็นชิ้น เล็กๆเนาะจ้ะ ตามใจชอบเลยจ้ะ ไผสิหั่นแบบใดก็ตามใจชอบ เสร็จแล้วจ้ะ เราก็นำมาใส่ในขวดน้ำมันเกลือจ้ะ ที่เราเตรียมไว้ ผู้ใดอั่นมีขวดหัวปั๊มแบบไอ้ แนวครีมอาบน้ำก็สามารถใส่หัวปั๊มได้เด้อจ้ะ แต่ว่า แม้ว่าไม่ใส่ขวดไอ้ เกลือแร่นี่มันละลายเร็วแหมจ้ะ เพราะว่ามันบาง มันบางแล้วมันไอ้ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ มันทนกับความร้อนนะ มันละลายได้เร็วเนี่ยจ้ะ เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปจนเบิดจ้ะ แม่ใส่เบิดแล้วสองขวดจ้ะ นี่ขวดที่สามที่เฮ็ด บางคนเขาเจ้าก็สิใส่ออยลงไปนำ แต่ว่าแม่อั่นสูตรใส่ออยน่ะแม่บ่มัก แม่ว่าสูตรบ่ใส่ออยนี่แม่ใส่ถูกแม่จ้ะ อาทิตย์หนึ่งน่ะ หน้าขาวขึ้นอีหลีจ้ะ เพราะว่าแม่อั่นเฮ็ดงานสวนเนาะ เฮ็ดงานสวนแล้วแม่อั่นมันสิดำอยู่หม้องขอบปาก จ้ะ แม่ใส่เบิดสองขวดหน้า หน้าขาวขึ้นแล้วก็เวลาเป็นสิวน่ะสามมื้อ สามมื้อน่ะสิวหลุดเลยจ้ะ มันสิเป็นอั่นหัวออกมาเลย เราบ่ต้องบีบ นี่จ้ะเสร็จแล้ว แค่นี้เราก็ได้ครีมอาบน้ำแล้วก็ สบู่ล้างหน้าแล้วจ้ะ เราตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนาะจ้ะ หนึ่งมื้อ หนึ่งวัน แล้วเราจะค่อยเอามาใส่เนาะจ้ะใส่ได้ทั้งโตทั้งหน้าเลยเด้อจ้ะ นี่ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังบ่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ไอ้ฝากให้พ่อแม่พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะผู้ใดอยากหน้าขาวขึ้นแล้วก็ อยากให้สิวหัวน่ะมันหลุดน่ะได้ผลอีหลีจ้ะเม่น ทดลองแล้วอันนี้ขวดที่สามจ้ะบ่ดีจริงบ่ใส่จ้ะบ่เฮ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ